สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มี Give Away มาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะก็จะได้เล่นเกมแล้วก็รับของรางวัลไปใช้นะคะของบางส่วนเนี่ยสาลี่ภูมิใจนำเสนอมากเลยเพราะว่าเป็นของโปรดของสาลี่ด้วยนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีของรางวัลอะไรกันบ้างนะคะสาลี่จะเริ่มจากรางวัลที่1นะคะจะประกอบไปด้วยเจ้าตัวนี้ค่ะเป็นลิปครีมนะคะจากกล้านะคะตัวนี้อย่างที่เคยพูดไปแล้วว่าใช้แล้วชอบจริงๆเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่บำรุงริมฝีปากอยากให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้กันนะคะก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook ของกล้าได้เลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ไกลๆต่างจังหวัดนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Facebook ได้เลยหรือว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพนะคะสามารถไปดูได้ที่ Centralembassy ก็ได้หรือตามสาขาอื่นๆนะคะซึ่งสาลี่จะเขียนมาให้ที่กล่อง info ว่ามีสาขาที่ไหนบ้างนะคะก็จะได้ไปเจ้าตัวนี้ราคาอยู่ที่285 บาทราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีมากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะได้ไปนะคะก็คือน้ำแร่จาก Oguma นะคะสาลี่เพิ่งจะเริ่มใช้แล้วก็รู้สึกจะเริ่มชื่นชอบแล้วแหละนะคะจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยสาลี่สงสัยว่าเอ๊ะทำไมน้ำแร่ตัวนี้เขาถึงไม่ทำเป็นหัวอัดสเปรย์แบบต่อเนื่องนะคะสาลี่ก็เลยมาอ่านโบชัวด้านหลังที่เขาส่งมาให้ด้วยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นได้รับการวิจัยแล้วมากว่า3ปีนะคะที่ไม่ได้ทำเป็นหัวสเปรย์เพราะว่าเนื่องจากประจุไอออนของน้ำแร่เนี่ยจะไหลเวียนในขวดตลอดเวลาเราจึงไม่สามารถใช้ขวดอัดแก๊สได้นะคะเพราะว่าสารหล่อภายในขวดเนี่ยจะรั่วออกมาแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายกับผู้ใช้ได้นะคะก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันเดี๋ยวสลี่จะเอาเจ้าตัวนี้ใส่ไว้ให้ด้วยเพื่อนๆจะได้ไปลองอ่านกันอย่างจริงจังแล้วก็เดี๋ยวสลี่ใช้ไปสักพักต่อเนื่องไปสักพักหนึ่งจะมาทำรีวิวจริงจังให้ฟังด้วยนะคะซึ่งในกล่องเนี่ยจะประกอบไปด้วยเจ้าตัวนี้ด้วยนะคะเขาให้มาด้วยเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาไปมาร์กหน้าได้นะคะโดยการฉีดสเปรย์น้ำแร่ที่ได้ไปเนี่ยแล้วก็คลี่ออกจากนั้นก็ไปโปะลงบนผิวหน้าของเพื่อนๆนั่นเองนะคะก็จะได้เจ้าตัวนี้ไปด้วยนะ จากนั้นนะคะรางวัลนี้จะได้ไปอีกหนึ่งรางวัลก็คือ Catrice นะคะ Catrice ตัวนี้เนี่ยเป็น Absolute Eye Color สวยมากๆเลยนะสาลี่เนี่ยถูกใจ สีนี้นะคะแล้วก็สีม่วงมากๆเลยนะแล้วจริงๆเนี่ยทั้งหมดเลยทั้ง palette เนี่ยก็แต่งออกมาได้น่าจะได้ลุคที่สวยทีเดียวนะคะอันนี้ได้ไปเป็นเบอร์ 60 Ramble in the Jungle นะคะตัวนี้พร้อมกันนั้นรางวัลนี้ก็จะได้ไปด้วยเป็น blush on ของ Catrice ค่ะ นะคะอันนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนมาจากนิตยสาร Grazia ขอบคุณนะคะซึ่งเจ้าตัวนี้เบอร์สีก็เป็นเบอร์10นะคะ Raspberry Ice Cream นะคะได้ไปสีสวยมากเลยมันเป็นแบบว่าดูโออ่ะข้างหนึ่งเป็นเนื้อธรรมดาอีกข้างหนึ่งเป็นเนื้อ shimmer หน่อยๆสวยนะเอาข้าง shimmer ไปทำเป็นไฮไลท์แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นปัดตรงหน้าแก้มน่าจะสวยทีเดียวนะคะอีกหนึ่งชิ้นที่จะได้ไปนะคะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะเป็น PhD Active White Serum For Brow Tone นะคะ อันนี้เนี่ยเหมาะเลยสำหรับคนที่กำลังหาผลิตภัณฑ์ที่ลบเลือนจุดด่างดำที่เกิดจากสิว หรือว่าปัญหาผิวต่างๆนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยราคาขายที่แปะอยู่ที่หลังกล่องนะคะ อยู่ที่ 795 บาทนะคะ ให้ลองไปใช้กันด้วยนะคะ เอาเป็นว่ารางวัลแรกเนี่ยที่จะได้ไปก็มีเท่านี้นะคะ มีตัวนี้เดี๋ยวสลี่ถือให้ดูละกันว่ามีอะไรบ้าง โอเค นี่นะคะ ได้ไปอันนี้คือ 1 รางวัลนะคะ ได้ไปลิปครีม ได้ไปน้ำแร่นะคะ มี blush on eyeshadow แล้วก็มี PhD ตัวนี้ที่แบบลบรอยจุดด่างดำนะ อันนี้คือ 1 รางวัลแรกนะคะ รางวัลที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ลิปครีมจาก Gla เหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นน้ำแร่จาก Oguma เหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ทาง Grazia นิตยสาร Grazia ส่งมาให้นะคะ ก็จะเป็น Snail Care ตัวแรกเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้จะดังเนอะไอ้ Snail เนี่ยนะคะ ตัวแรกเนี่ยเป็น Snail Care Facial Foam นะคะ เป็นกล่องนี้ราคาขายนะคะ ตามเว็บไซต์เนี่ยอยู่ที่ราคา 438 บาทนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น Snail Care Facial Toner นะคะ ราคาขายอยู่ที่เว็บไซต์ 663 บาท ราคาอันนี้เนี่ยสาลี่เอามาจากเว็บไซต์ที่แบบเชื่อถือได้นิดนึงนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกของพวกนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่าของจริงของปลอมมันปนอยู่ที่ตลาดเยอะพูดถึงของจริงของปลอมแล้วก็ Oguma เนี่ยมีหลายๆคนถามสลี่ว่าเฮ้ยมันมีของปลอมเยอะนะพี่สลี่ตอนนี้แล้วสลี่สอบถามไปทางแบรนด์เขาก็บอกว่าใช่ตอนนี้เนี่ยมีของปลอมเยอะมากเลยแล้วก็แบบขวดเขิด packaging อะไรเนี่ยเหมือนกันมากๆเลยฉะนั้นถ้าไม่อยากจะเสี่ยงนะสลี่ว่าซื้อกับผู้ที่เขานำเข้าโดยตรงมาดีกว่านะคะเดี๋ยวสลี่ลิงก์ไว้ให้ว่าเพื่อนๆไปซื้อที่ไหนแล้วแบบไม่เสี่ยงเจอของปลอมนะคะแล้วก็อย่างที่บอกอย่าไปดูถูกคนผลิตของปลอมเดี๋ยวนี้ วิวัฒนาการมันล้ำเลิศ <laughs> มันผลิตจนเหมือนเป๊ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยทางแบรนด์ Oguma เนี่ยผู้นำเข้า Oguma ไทยแลนด์เนี่ยเขาจะผลิตสติกเกอร์ที่แบบมันจะแยกแยะได้ชัดเจนหน่อยว่าอันไหนเป็นของจริงของปลอมแต่ว่าอย่างที่สลี่บอกอย่าไปเสี่ยงซื้อกับผู้นำเข้าโดยตรงดีกว่าเดี๋ยวสลี่ลิงก์ไว้ให้นะคะซึ่งเป็นราคามาตรฐานด้วยนะคะถ้าเกิดเราไปซื้อที่ร้านอื่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันถูกกว่าก็จริงแต่มันของจริงหรือเปล่านะไปซื้อเว็บที่สลี่ลิงก์ไว้ให้จะดีกว่านะคะเอาแหละนั่นก็เป็น2รางวัลที่สลี่จะเปิดให้เล่นกันทางวิดีโอนี้นะคะก็คือจะได้ไปรางวัลที่1แล้วก็รางวัลที่2เพื่อนๆสามารถร่วมสนุกกันง่ายๆนะคะโดยการคอมเมนต์มาใต้วิดีโอนี้นะคะว่าชอบผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนหรือว่าอยากลองผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนที่สลี่โชว์ในวิดีโอนี้มากที่สุดนะคะแล้วก็กติกาอื่นๆเดี๋ยวสลี่เขียนไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะจากนั้นไม่พอนะคะถ้าเพื่อนๆอยากจะร่วมสนุกกันมากขึ้นนะคะสามารถไปร่วมสนุกกันได้ที่ Facebook ของสลี่นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ว่า Facebook อะไร slash อะไรนะคะลองไปกดไลค์กันดูนะคะสาลี่จะแจกชุดนี้นะคะก็คือครีมลิปครีมจาก Gla แล้วก็น้ำแร่จาก Oguma นะคะอีก5ชุดด้วยกันนะคะที่ Facebook ของสาลี่ยังไงก็ไปเล่นได้ทั้ง2ที่เลยนะคือเล่นทางนี้แล้วก็ไปเล่นทางนู้นต่อก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวกติการายละเอียดอื่นๆอ่านเพิ่มที่กล่อง info ด้านล่างเอานะคะหวังว่าคงจะมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะวันนี้ก่อนสาลี่จะไปขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นจากทางแบรนด์ Gla นะคะหรือว่าเป็นแบรนด์ Oguma แล้วก็ทางนิตยสาร Grazia นะคะที่ไม่ใช่แค่นึกถึงสาลี่อย่างเดียวยังนึกถึงคนดูของสาลี่ด้วยแล้วก็ส่งของมาให้ได้ร่วมสนุกกันเอาไปใช้กันนะคะวันนี้สาลี่ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย